สวัสดีน้องๆทุกคนทางช่อง YouTube NFMATH นะครับ ก็มาพบกับพี่หมอนะครับ หมอสุดแลกแม็กสุดหล่ออ่ะไม่ใช่นะครับ ในวันนี้เนี่ยพี่แม็กก็จะมาสรุปสิ่งที่น้องต้องรู้นะ เกี่ยวกับเรื่องลำดับเรขาคณิตนะครับลำดับเรขาคณิตเนี่ยเป็นหัวข้อที่แบบโอ้โห เด็กม หก หลายคนเนี่ย request พี่แม็กมาเยอะมากก็เลยอ่ะจัดให้เลยนะครับ เป็นหัวข้อย่อยหัวข้อหนึ่งในเรื่องลำดับอนุกรมโอเคนะครับมาเดี๋ยวเราจะมาเจาะกันว่าสิ่งที่น้องต้องรู้ในลำดับเรขาคณิตเนี่ยมีอะไรบ้างโอเคไหมก่อนอื่นเลยครับ เวลาพูดถึงลำดับเนี่ยลำดับคืออะไรลำดับที่ใช่แบบทำให้เรามองไม่เห็นปะอันนั้นไฟดับนะครับอ่ะแป๊กโอเคลำดับก็คือการที่น้องเนี่ยเอาตัวเลขมาเรียงกันเช่นหนึ่ง สอง สาม สี่ใช่ไหมเนี่ยจากหนึ่งไปสองเนี่ยน้องดู pattern ก่อน pattern ความสัมพันธ์เนี่ยมันสัมพันธ์กันยังไงเฮ้ยเหมือนมันเพิ่มมาหนึ่งใช่ปะสองไปสามก็เพิ่มหนึ่ง สามไปสี่ก็เพิ่มหนึ่งถ้า pattern ของมันเนี่ยเป็นการบวกหรือว่าลบอย่างคงที่นะอันนี้เรียกว่าลำดับเลขคณิตซึ่งวันนี้เราจะไม่ได้เรียนตัวนี้กันโอเคไหมวันนี้เนี่ยมันจะเป็นลำดับเรขาคณิตนะครับแล้วลำดับเรขาคณิตเนี่ย pattern ของมันเป็นยังไง pattern เนี่ยจะเป็นการคูณอย่างคงที่น้องดาวไว้เลยครับเวลาพูดถึงลำดับเรขาคณิตเมื่อไหร่นะ pattern ของมันนะครับจะต้องเป็นการคูณอย่างคงที่โอเคป่ะเน้นว่าคูณนะน้องหารก็ไม่เอาโอเคป่ะเออต้องมองว่ามันเป็นการคูณอย่างคงที่ยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดพี่แม็กมีเนี่ยหนึ่ง สอง สี่ แปด สิบหกตอบให้ชื่นใจหน่อยอันเนี้ยใช่ลำดับเรขาคณิตไหมครับใช่นะเพราะว่าอะไร pattern เนี่ยมันเป็นการคูณสองถูกป่ะเนี่ยจากหนึ่งไปสองเนี่ยคือเอาสองไปคูณสองไปสี่ก็คือเอาสองคูณเนี่ยสี่ไปแปดก็คือคูณสอง แปดไปสิบหกก็คือคูณสองถ้ามันเป็นการคูณอย่างคงที่เมื่อไหร่เราจะเรียกมันว่าเฮ้ยอันเนี้ยเป็นลำดับเรขาคณิตตามทันนะครับอืมแล้วไอ้เจ้าตัวเลขที่เราเอามันมาคูณอย่างคงที่ที่จริงมันมีชื่อด้วยนะเราจะเรียกมันว่าอัตยายเอ้ยอัตราส่วนร่วมโอเคนะครับยายบอกฉันสะดุ้งเลยโอเคไหมเนี่ยไอ้ตัวเลขที่เราเอามันมาคูณอย่างคงที่เนี่ยเฮ้ยมันมีชื่อด้วยนะเราจะเรียกมันว่าอัตราส่วนร่วมโอเคนะครับที่จริงอัตราส่วนร่วมเนี่ยน้องอาจจะหาจากสูตรอันนี้ก็ได้นะก็คือเอาพจน์ขวาตั้งส่วนด้วยพจน์ซ้ายอันนี้สำคัญมากครับข้อสอบคณิต A-Level ชอบออกมากอัตราส่วนร่วมนะหาได้จากเอาพจน์ขวาตั้งส่วนด้วยพจน์ซ้ายของตัวที่มันติดกันโอเคไหมของคู่ที่มันติดกันเช่นหนึ่งกับสองเนี่ยอะ น้องจับพจน์ขวาหารพจน์ซ้ายเลยพจน์ขวาก็คือ สองพจน์ซ้ายก็คือหนึ่งเนี่ยสองส่วนหนึ่งได้สองเห็นไหมครับอัตราส่วนร่วมก็คือสองโอเคนะหรือน้องจะจับคู่นี้ก็ได้เนี่ยจับพจน์ขวาตั้งส่วนด้วยพจน์ซ้ายก็คือสี่ส่วนสองได้สอง หรือน้องจะหาอัตราส่วนร่วมจากคู่นี้ก็ได้เนี่ย จับพจน์ขวาก็คือแปดตั้งส่วนด้วยพจน์ซ้ายคือสี่เห็นไหมแปดส่วนสี่ได้สอง โอเคนะครับเนี่ยโน้ตไปหน่อย อัตราส่วนร่วมเนี่ยหาได้จากเอา พจน์ขวาตั้งส่วนด้วยพจน์ซ้ายนะครับ ดังนั้นเห็นภาพแล้วเนาะว่าลำดับเรขาคณิตเนี่ยหน้าตามันเป็นยังไงนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูนิยายเอ้ยนิยามกันหน่อยนะครับลำดับเรขาคณิตนะครับภาษาอังกฤษก็คือ geometric sequence โอเคไหมสำเนียงลูกครึ่งนะครับ เขาบอกว่าลำดับอันเนี้ยมันคือลำดับที่เกิดจากการคูณเห็นป่ะเนี่ยคูณพจน์ก่อนหน้าซ้ำไปเรื่อยๆนะครับด้วยค่าคงตัวค่าหนึ่งแล้วก็จะเรียกค่าคงตัวนั้นเนี่ยว่าอัตราส่วนร่วม common ratio นะครับ อัตราส่วนร่วมเนี่ย ถ้าเกิดน้องอยากจะเขียนย่อนะเราจะใช้เป็น R เล็ก โอเคไหมอัตราส่วนร่วมนะครับตัวย่อก็คือ R เล็กนะครับ มาจากตรงนี้ ratio นะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างลำดับเรขาคณิตการนะครับ ไฮไลท์ไปหน่อย ตัวอย่างเนาะเนี่ยเช่น สี่ แปด สิบหก สาม สอง หก สี่ ทำไมอันเนี้ยถึงเป็นลำดับเรขาคณิตเพราะว่ามันมี pattern เป็นการคูณอย่างคงที่ใช่ป่ะเนี่ยจากสี่ไปแปดคือการคูณด้วยสองถูกไหมครับแปดไปสิบหกก็คือการคูณสอง โอเคนะเนี่ยสิบหกไปสามสิบสองก็คือการคูณสองเนาะดังนั้นอัตราส่วนร่วมก็คือไอ้เจ้าสองอันนี้เลยเก่งมาก คือถ้าลำดับมันง่ายเนี่ยน้องก็มองแล้วตอบก็ได้เนาะอัตราส่วนร่วมนะครับ แต่ถ้ามันยากน้องก็หาโดยใช้สูตรนี้นะเนี่ยจับพจน์ขวาตั้งส่วนด้วยพจน์ซ้าย ได้เนาะได้เนาะ มีน้องถามว่าพี่แม็ก พจน์คืออะไรอ่ะ พจน์เนี่ยก็คือตัวครับ พจน์ความหมายก็คือตัวโอเคไหมพจน์ที่หนึ่งก็คือตัวที่หนึ่ง เนี่ยลำดับเนี่ย ตัวที่หนึ่งก็คือสี่ พจน์ที่สองก็คือตัวที่สองก็คือแปด พจน์ที่สามก็คือสิบหก พจน์ที่สี่ก็คือสามสิบสอง โอเคนะแล้วพจน์เนี่ยเราจะเขียนสัญลักษณ์ของมันเป็น A แล้วก็ห้อยครับพจน์ที่หนึ่งก็คือ เอ หนึ่ง แบบนี้อ่านี่ เอ หนึ่ง ก็คือตัวที่หนึ่งตัวที่สองคือ เอ สอง ตัวที่สามคือ เอ สาม ตัวที่สี่คือ เอ สี่ ไปเรื่อยๆตามฐานะถ้ามันมี n ตัวนะครับก็คือไปจนถึงพจน์ที่ n ได้นะได้นะโอเค ต่อมาครับเนี่ยข้อที่สองอันนี้ก็คือลำดับเรขาคณิตถูกปะอัตราส่วนร่วมคืออะไร เนี่ยน้องดูก่อนเฮ้ย จากหนึ่งไปรูทสองก็ต้องคูณด้วยรูทสองไง แล้วจากรูทสองไปสองล่ะต้องคูณด้วยอะไรก็ต้องคูณด้วยรูทสองใช่ไหมเนี่ยรูทสองคูณรูทสองได้สอง ตามทันนะครับ เทคนิคพี่แม็กนะ น้องเช็คแค่สองตัวก็พอเนี่ยถ้าเกิดว่ามันคูณด้วยรูทสองอย่างคงที่แสดงว่าเนี่ยก็เป็นลำดับเรขาคณิตแล้วอัตราส่วนร่วมก็คือรูทสองโอเคนะครับ สองข้อข้างล่างครับไหนลองหาอัตราส่วนร่วมให้พี่แม็กหน่อยเร็ว แต่อย่างข้อสามเนี่ยโอ้โหพี่แม็ก มันดูยากนะหนึ่งส่วนเก้าเฮ้ยคูณกับอะไรได้หนึ่งส่วนสามถ้าคู่ไหนดูยากเนี่ยน้องก็ข้ามก่อนเนี่ยน้องดูคู่นี้ก็ได้หนึ่งคูณอะไรได้สามโอ้โหโคตรง่ายเลยพี่ หนึ่งก็ต้องคูณสามนี่ถึงจะได้สามใช่ไหมจากสามไปเก้าก็ต้องคูณอะไรสามคูณสามได้เก้าเนี่ยน้องเช็คแค่สองตัวก็พอดังนั้นอัตราส่วนร่วมก็คือสามเลย โอเคนะครับ แต่อย่างข้อสี่เนี่ยมองยากนะ อย่างที่บอกไปนะพี่แม็กไม่ชอบให้น้องมองเป็นการหารนะครับน้องต้องมองเป็นการคูณโอเคไหม หนึ่งร้อยคูณกับอะไรได้ห้าสิบ ถ้ามันยากมากเนี่ยน้องก็ยัดสูตรเลยครับอัตราส่วนร่วมหาได้จากอะไรนะ หาได้จากเอาพจน์ขวาตั้งส่วนด้วยพจน์ซ้ายถูกป่ะเนี่ยน้องก็เทียบคู่นี้เลยครับ อัตราส่วนร่วมตัวย่อก็คือ R เล็กถูกไหมเนี่ยจับพจน์ขวาก็คือห้าสิบตั้งเลยส่วนด้วยพจน์ซ้ายคือหนึ่งร้อยห้าสิบส่วนร้อยได้หนึ่งส่วนสอง โอเคนะครับแสดงว่าอ๋อ แพทเทิร์นในข้อเนี่ยมันเป็นการคูณด้วยหนึ่งส่วนสองไง ถ้าไม่เชื่อก็ลองคูณดูเนี่ย หนึ่งร้อยครับพอเอาหนึ่งส่วนสองไปคูณก็ได้เท่าไหร่ ก็คือครึ่งหนึ่งใช่ไหมได้เป็นห้าสิบ เนี่ยตัวถัดไปครับห้าสิบนะพอเราเอาหนึ่งส่วนสองคูณก็ได้ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าครับถ้าเกิดน้องเอาหนึ่งส่วนสองคูณก็ได้สิบสองจุดห้า โอเคนะดังนั้นอัตราส่วนร่วมก็คือหนึ่งส่วนสองนะครับ เนี่ยลำดับเรขาคณิตหัวใจสำคัญมีแค่นี้เลย ก็คือต้องหาอัตราส่วนร่วมให้เจอโอเคไหมดังนั้นเนี่ยมาเขียนสรุปให้พี่แม็กหน่อย ทิปนะครับ อัตราส่วนร่วมหรือว่า R ของเราเนี่ยหาได้จากอะไรนะเก่งมากครับเอาพจน์ขวาตั้งเนาะ เอาพจน์ขวาตั้งส่วนด้วยพจน์ซ้ายนะครับของตัวเลขที่มันอยู่ติดกัน โอเคป่ะเนี่ย น้องจะหาอัตราส่วนร่วมจากคู่นี้ก็ได้หรือว่าหาจากคู่นี้ก็ได้หรือว่าหาจากคู่นี้ก็ได้ โอเคนะครับอืมใครจดเสร็จแล้วลองหาอัตราส่วนร่วมของลำดับเรขาคณิตอันนี้ให้พี่แม็กหน่อยครับเร็วลองดู อย่างอันเนี้ยเลขมันไม่สวยใช่ไหมน้องก็ต้องใช้สูตรนี้แหละ ด้านบนจดเสร็จนะอ่ะใครจดไม่เสร็จเดี๋ยวพี่แม็กเลื่อนขึ้นนิดนึง มีน้องถามว่าพี่แม็กมีติวลำดับอนุกรมแบบครบทั้งบทหรือเปล่ามีนะครับอยู่ในช่องนี้เลยโอเคป่ะอืมย้อนหาดูนะมีนะครับแบบติวครบทั้งบทเลยนะ แต่ว่าเรื่องเนี้ยมีน้องหลายคนไงทักมาหาพี่แม็กบอกว่าพี่แม็ก ช่วยสอนแบบแยกให้หน่อยลำดับเรขาคณิตเรียนที่โรงเรียนแล้วงงเหลือเกินอ่ะพี่แม็กก็เลยจัดให้ โอเคนะครับ พอฟังแล้วเป็นไงงงกว่าเดิมเอ้ยไม่ใช่เริ่มเข้าใจนะเริ่มเห็นภาพนะ ลำดับเรขาคณิต pattern ก็คือการคูณจำตัวอย่างนี้ตัวอย่างเดียวก็ได้โอเคนะครับ มาเฉลยนะ เนี่ยข้อนี้เข้าใจดีเนาะเขาบอกว่าเนี่ยเป็นลำดับเรขาคณิตถูกปะแสดงว่าอ๋อมันต้องมี pattern เป็นการคูณอย่างคงที่ ถูกไหมครับคำถามคือเฮ้ย แล้วอัตราส่วนร่วมในข้อนี้คืออะไรถ้าน้องมองด้วยตาเนี่ยพี่แม็กว่าเนี่ยมันมองยากใช่ป่ะน้องก็ยัดสูตรเลยดิเนี่ยจับพจน์ขวาตั้งส่วนด้วยพจน์ซ้ายน้องจะใช้ตัวเลขคู่นี้ก็ได้ เนี่ยต้องเป็นคู่ที่มันติดกันนะหรือน้องจะใช้ตัวเลขคู่นี้ก็ได้หรือจะใช้เลขคู่นี้ก็ได้น้องเลือกเลขที่มันง่ายๆครับพี่แม็กขอใช้คู่นี้ละกันอ่าเทคนิคพี่แม็กนะ เลือกคู่ที่มันง่ายๆโอเคนะครับ เนี่ยเราก็มองไอ้เจ้าก้อนนี้เลย มายัดสูตรเลยครับอัตราส่วนร่วมเนาะก็คือเอาพจน์ขวาคือหนึ่งส่วนสี่ถูกไหมเอาพจน์ขวาตั้งส่วนด้วยพจน์ซ้ายคือหนึ่งส่วนสิบนะครับ หลายคนอ่ะพอเจอเศษส่วนที่มันซ้อนกันชอบงงเทคนิคพี่แม็กนะให้น้องเขียนแยกแบบนี้ครับให้น้องมองว่ามันคือหนึ่งส่วนสี่เว้ยแล้วก็หารกับหนึ่งส่วนสิบถูกไหมครับให้น้องเปลี่ยนหารเป็นคูณกลับเศษเป็นส่วนหนึ่งส่วนสิบก็คือสิบส่วนหนึ่งก็คือสิบเนี่ยมันคือหนึ่งส่วนสี่คูณสิบแบบนี้เลยครับมันจะง่าย เอาแม่สองตัดหน่อยมาสอง สอง สี่ สอง ห้า สิบได้เป็นห้าส่วนสองเรียบร้อยครับเนี่ยอัตราส่วนร่วมก็คือห้าส่วนสอง เนี่ยถ้าน้องไม่เชื่อนะ น้องลองเอาสองส่วนด้วยหนึ่งร้อยยี่สิบห้าคูณห้าส่วนสองครับมันจะได้หนึ่งส่วนยี่สิบห้า อ่ะเดี๋ยวพี่แม็กคูณให้ดูเนี่ยจับสองส่วนด้วยหนึ่งร้อยยี่สิบห้าคูณห้าส่วนสอง ได้เท่าไหร่เนี่ยเอาสองตัดสองเนาะเอาห้าตัดหนึ่งร้อยยี่สิบห้าได้เป็นยี่สิบห้าเห็นไหมได้เป็นหนึ่งส่วนยี่สิบห้าจริงๆ โอเคนะครับอืม เนี่ย pattern ในข้อนี้ก็คือการคูณด้วยห้าส่วนสองนะครับ ตามทันนะ โอเค อันนี้ก็คือลำดับเรขาคณิตนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นสูตรบ้างนะครับ ถามว่าสูตรสำคัญไหมสำคัญครับ ออกข้อสอบคณิต A-Level แน่นอน ถ้าไม่ออกนะ ขอให้ลิเวอร์พูลไม่ได้แชมป์ปีนี้เลย น้องบอกเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่แม็กเชียร์แมนอยู่หรือเปล่า ออกแน่นอนสูตรนี้ โอเคไหมทำไมสูตรถึงสำคัญ พี่แม็กยกตัวอย่างง่ายๆแล้วกันนะครับอ่ะลำดับเรขาคณิตเนี่ย ยกตัวอย่างเช่นหนึ่งเนาะ แล้วก็คูณสองแล้วกันเนาะเนี่ยหนึ่ง สอง สี่ แปด สิบหกไปเรื่อยๆโอเคนะครับอันนี้คือลำดับเรขาคณิตถูกป่ะเพราะว่า pattern ของมันเนี่ยก็คือการคูณสอง ถูกไหมครับน้องจำได้ไหม พจน์ที่หนึ่งไอ้เจ้าตัวแรกเนี่ย สัญลักษณ์ของมันคือ เอ หนึ่ง ถูกปะ อ่ะเขียนให้พี่แม็กหน่อยเนี่ยตัวแรกก็คือ เอ หนึ่ง เนาะตัวที่สองครับก็คือ เอ สอง ตัวที่สามก็คือ เอ สาม ตัวถัดมาก็คือ เอ สี่ ถ้าเกิดพี่แม็กถามน้องว่าเฮ้ย แล้วตัวที่สิบคืออะไร น้องหาให้พี่แม็กได้ปะ ถ้าเกิดน้องอยากจะหาแบบ ตรงๆเนี่ยน้องก็ทำไมน้องก็คูณสองไปเรื่อยๆถูกไหมจนถึงตัวที่สิบแต่ในความเป็นจริงอ่ะน้องว่ามันเสียเวลาไหม เสียเวลาถ้าเกิดพี่แม็กถามน้องตัวที่ หนึ่งร้อยล่ะ น้องจะคูณสองอีกไหมครับ เนี่ยพี่แม็กผมก็จับสองคูณเรื่อยๆเลย ร้อยครั้งโอ้โหมันไม่น่าไหว ถ้าเกิดว่าเขาถามแบบเนี้ย ตัวที่หนึ่งร้อยตัวที่หนึ่งพัน น้องหาได้นะแต่น้องต้องรู้สูตรครับ ก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมสูตรถึงสำคัญ โอเคไหมถ้าเกิดน้องไม่รู้สูตรน้องต้องไปนั่งคูณอย่างเงี้ยร้อยครั้งน้องไหวไหมน้องไม่ไหวโอเคนะสูตรที่น้องต้องรู้ครับในเรื่องลำดับเรขาคณิตขอสูตรเดียวครับก็คือ เอ เอ็น นะครับอันนี้ดาวไว้เลยนะ เอ เอ็น มีค่าเท่ากับ เอ หนึ่ง คูณกับ R ยกกำลัง n ลบหนึ่ง โอเคนะครับ เอ เอ็น ก็คือพจน์ที่ n โอเคไหมน้องอยากได้พจน์ไหน น้องก็แทนไปเนี่ยสมมุติน้องอยากได้พจน์ที่สิบน้องก็แทน n เป็นสิบ โอเคนะ เอ หนึ่ง คืออะไร เอ หนึ่ง ก็คือพจน์แรกถูกปะ R ก็คืออัตราส่วนร่วมอ่ะโน้ตไว้หน่อย เนี่ย R ก็คืออัตราส่วนร่วมนะครับ ขอสูตรเดียวเลยโอเคป่ะ มามาดูตัวอย่างการใช้สูตรกันนะครับเขาบอกว่าอะไร กำหนดลำดับเรขาคณิตชุดหนึ่งนะ เอ สาม ก็คือพจน์ที่สามใช่ไหมมีค่าเท่ากับแปดสิบแล้วก็อัตราส่วนร่วมคือหนึ่งส่วนสองครับเขาอยากรู้ว่าเฮ้ยแล้วพจน์ที่หนึ่งกับพจน์ที่หกคืออะไรครับ อ่ะน้องนึกภาพไปพร้อมกันเนี่ยลำดับของเราเนี่ย สองพจน์แรกเนี่ยเขาไม่ได้บอกมาถูกปะแต่เขาบอกพจน์ที่สามมาคือแปดสิบนะครับ เนี่ยพจน์ที่สี่ก็ไม่ได้บอกพจน์ที่ห้าก็ไม่ได้บอกพจน์ที่หกก็ไม่ได้บอกเนาะแล้วก็บอกมาแค่ว่าอัตราส่วนร่วมคือหนึ่งส่วนสอง ก็คือ pattern ของมันเนี่ยเป็นการคูณด้วยหนึ่งส่วนสอง โอเคนะแล้วเขาอยากรู้ว่าเฮ้ย พจน์แรกกับพจน์ที่หกเนี่ยก็คือ ตัวนี้กับตัวเนี้ยมีค่าเท่าไหร่นะครับคือข้อนี้เนี่ยน้องจะไปนั่งคูณตรงๆก็ได้แต่พี่แม็กไม่เอาครับพี่แม็กขอใช้สูตรให้ดูแล้วกัน โอเคนะ step แรกครับไม่ต้องคิดอะไรเยอะเจอลำดับเรขาคณิตเมื่อไหร่ยัดสูตรนี้มาก่อนเลย โอเคนะครับเนี่ยเจอคำว่าลำดับเรขาคณิตเมื่อไหร่ไม่ต้องคิดเยอะน้องยัดสูตรเลย an มีค่าเท่ากับ เอ หนึ่ง คูณกับ r ยกกำลัง n ลบหนึ่ง ข้อนี้โจทย์เขาให้ข้อมูลอะไรน้องมาบ้างเขาให้ เอ สาม ถูกปะถ้าให้ เอ สาม มาน้องก็แทน n ตรงนี้เป็นสามสิ ใช่ไหมเออเนี่ยแทน n เป็นสามเลยนะครับ เนี่ยแทน n เท่ากับสาม อ่ะเขียนไว้หน่อยชึบจะได้ว่า เอ สาม มีค่าเท่ากับ เอ หนึ่ง คูณกับ r ยกกำลังสามลบหนึ่งนะครับ เอ สาม เนี่ยโจทย์บอกมาว่ามันคือแปดสิบ ถูกปะน้องก็แทนเป็นแปดสิบเลย มีค่าเท่ากับ เอ หนึ่ง เนาะคูณกับ r ก็คืออัตราส่วนร่วมหนึ่งคือหนึ่งส่วนสองใช่ไหมครับ แล้วก็ยกกำลังสามลบหนึ่งได้สองเนาะ หนึ่งส่วนสองยกกำลังสองอันนี้คือหนึ่งส่วนสี่ถูกปะสี่อันเนี้ยมันหารอยู่พี่แม็กขอย้ายขึ้นไปคูณเลยได้ไหมสี่คูณแปดสิบได้สามร้อยยี่สิบอันนี้ก็คือ เอ หนึ่ง ของเราครับ เนี่ยน้องรู้แล้วอ๋อพจน์แรกคือสามร้อยยี่สิบ โอเคนะ อ่ะ เอ หนึ่ง ได้แล้วต่อมาครับ เหลือ เอ หก เนาะที่เขาถามทำเหมือนเดิมเลยน้องรัก เนี่ยเขาอยากได้ เอ หก ถูกปะน้องก็ยัดสูตรนี้เลยเนี่ยอยากได้ เอ หก ก็แทน n เป็น หก โอเคนะครับเนี่ย เอ หก ก็คือ เอ หนึ่ง เนาะคูณกับ r ยกกำลังหกลบหนึ่งได้ห้าเนาะ เอ หนึ่ง เมื่อกี้น้องหามาแล้วคือสามร้อยยี่สิบนะครับ คูณกับ r ก็คืออัตราส่วนร่วมหนึ่งส่วนสองเนาะ แล้วก็ยกกำลังห้านะครับจะได้เป็นสามร้อยยี่สิบคูณกับหนึ่งส่วนสองยกกำลังห้าได้หนึ่งส่วนสามสิบสองโอ้โหยิ้มเลยครับจับสามสิบสองตัดกันชึบๆเหลือเป็นสิบโอเค ดังนั้น เอ หก ก็คือสิบนะครับ ไหนใครทำข้อนี้เสร็จแล้วลองลุยข้อข้างล่างหน่อย อันนี้เป็นข้อสอบจริงถ้าจำไม่ผิดน่าจะ O-NET นะครับ O-NET เนี่ยพี่แม็กชอบมากเลยนะเพราะว่าคุกกี้เขาอร่อยเอ้ยอันนั้นโอริโอนะครับอ่ะ ต่อดีกว่าได้ไหมข้อนี้เนี่ยเขาอยากรู้ว่า ลำดับเรขาคณิตอันนี้นะครับห้า สิบ ยี่สิบไปจนถึงหกร้อยสี่สิบเนี่ยมันมีทั้งหมดกี่พจน์เนี่ยมีทั้งหมดกี่ตัวหายังไงดี step แรกครับเดี๋ยวน้องหาอัตราส่วนร่วมก่อนจากห้าไปสิบมันคือการคูณ สองใช่ไหมเออ เนี่ยห้าคูณสองได้สิบ สิบคูณสองก็ได้ยี่สิบดังนั้นพี่แม็กรู้แล้วอัตราส่วนร่วมคือสองอ่ะเขียนมาก่อนครับ อัตราส่วนร่วมก็คือ r เล็กเนาะมีค่าเท่ากับสองนะครับ เขาอยากรู้ว่าเฮ้ยลำดับอันเนี้ยมันมีทั้งหมดอยู่กี่พจน์มีทั้งหมดกี่ตัว หายังไงดี น้องรู้ว่าตัวแรกเนี่ยมันก็คือพจน์ที่หนึ่งใช่ไหมอาเขียนมาก่อนก็ได้ เนี่ยพจน์ที่หนึ่งก็คือห้าพจน์ที่สองก็คือสิบพจน์ที่สามก็คือยี่สิบคำถามคือเฮ้ยแล้วหกร้อยสี่สิบเนี่ยมันคือพจน์ที่เท่าไหร่หาให้พี่แม็กหน่อยครับ ถ้าน้องไม่รู้ใช่ไหมน้องก็ให้มันเป็นพจน์ที่ n อ่าเดี๋ยวเรามาหากันก่อนว่าหกร้อยสี่สิบเนี่ยมันคือตัวที่เท่าไหร่พจน์ที่เท่าไหร่นะครับ เนี่ยถ้าเกิดน้องเจอลำดับเรขาคณิตไม่ต้องคิดเยอะครับยัดสูตรเลย เนี่ยยัดสูตรเดียวของเราเลยนะครับก็คือ an เนาะ เนี่ย an มีค่าเท่ากับ เอ หนึ่ง คูณกับ r ยกกำลัง n ลบหนึ่งนะครับ an ของเราเนี่ยเราให้มันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะเท่ากับหกร้อยสี่สิบถูกปะ มีค่าเท่ากับ เอ หนึ่ง ครับ เอ หนึ่ง ก็คือพจน์แรกเนาะเนี่ยพจน์แรกก็คือห้า คูณกับ r นะครับ r ก็คือสองถูกไหม แล้วก็ทั้งหมดยกกำลัง n ลบหนึ่งนะครับเนี่ยน้องก็ไปแก้สมการหาค่า n ออกมาครับ พี่แม็กดูแล้วห้ากับหกร้อยสี่สิบเนี่ยเฮ้ยมันตัดกันได้เนาะพี่แม็กเอาห้าตัดเลยนะจะได้เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบแปด โอเคนะครับ เขียนต่อด้านขวานะ เนี่ยจะได้เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบแปดมีค่าเท่ากับสองยกกำลัง n ลบหนึ่งนะครับตอบให้ชื่นใจหน่อยดิหนึ่งร้อยยี่สิบแปดมันคือสองยกกำลังเท่าไหร่ สองยกกำลังห้าได้สามสิบสองใช่ไหมสองยกกำลังหก หก สี่ สองยกกำลังเจ็ดได้หนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะครับ ก็เปลี่ยนเป็นสองยกกำลังเจ็ดเลยมีค่าเท่ากับสองยกกำลัง n ลบหนึ่ง เนี่ยน้องก็เทียบเลยครับเฮ้ยตัวล่างเนี่ยฐานสองเหมือนกันดังนั้นข้างบนเนี่ยมันก็ต้องเท่ากันด้วยใช่ไหมค่ามันถึงจะเท่ากันใช่ไหมครับน้องก็จับเจ็ดเท่ากับ n ลบหนึ่งเลย แล้วพี่แม็กก็ย้ายลบหนึ่งไปฝั่งซ้ายกลายเป็นบวกหนึ่งเนาะเจ็ดบวกหนึ่งได้แปดนะครับเก่งมากดังนั้น n ของเราคือแปด โอเคนะเนี่ยน้องก็เอาค่า n ที่ได้นะครับกลับเข้าไปแทนในตรงนี้เลย น้องก็รู้แล้วอ๋อ หกร้อยสี่สิบเนี่ยมันคือตัวที่แปด ใช่ไหมเนี่ยอันเนี้ยตัวที่หนึ่งตัวที่สองตัวที่สาม หกร้อยสี่สิบคือตัวที่แปดดังนั้นลำดับนี้มีทั้งหมดกี่พจน์ก็ต้องมีทั้งหมดแปดพจน์ไงมีอยู่แปดตัวใช่ไหมครับเออ ดังนั้นตอบแปดพจน์นะครับ ใครจดเสร็จแล้วลองลุยข้อสอบจริงคณิตหนึ่ง A-Level ข้างล่างเลยครับอันนี้เป็นข้อสอบจริงของปีหกห้านะครับ อย่างที่บอกไปนะลำดับเรขาคณิตเนี่ยมันจะต้องมีอัตราส่วนร่วมคงที่เท่ากันเสมอ โอเคไหมอย่างข้อเนี้ย pattern ของมันก็คือเป็นการคูณสองทั้งหมดเลย โอเคป่ะ เดี๋ยวเราจะใช้แนวคิดนี้เนี่ยมาทำโจทย์ข้อข้างล่างครับ เนี่ยมันต้องมีอัตราส่วนร่วมเท่ากันเสมอ ลองดูครับ พี่แม็กเชื่อน้องทำได้เว้ย เนี่ยเล่นกับพี่แม็กมา จะครึ่งชั่วโมงแล้วเนาะเออลองดูซิข้อนี้ได้ไหม แล้วก็ถ้าเกิดน้องคนไหนเนี่ยอยากฝึกข้อสอบจริงคณิตหนึ่งไม่ว่าจะเป็นปีล่าสุดหรือว่าปีเก่าๆพี่แม็กมีแจกข้อสอบด้วยนะแล้วก็มีบทความสรุปด้วยนะครับเนี่ยดูทางเว็บไซต์พี่แม็ก เมดเดนแกด ดอท คอม ได้เลยนะครับ มาพี่แม็กเฉลยนะ เขาบอกว่าอะไรครับกำหนดให้ t เล็กนะครับเป็นจำนวนจริงนะถ้าเกิดว่าลำดับอันนี้ครับ สี่ t บวกหนึ่ง สาม t ลบสองเนี่ยเป็นลำดับเรขาคณิตแล้วผลบวกของจำนวนจริง t เล็กที่เป็นไปได้ทั้งหมดเท่ากับเท่าไหร่ครับลุยเลยครับอ่ะเขียนมาก่อน เนี่ยลำดับที่ให้มาก็คือสี่ถูกไหม t บวกหนึ่งแล้วก็ สาม t ลบสอง ไฮไลท์ที่คำว่ามันเป็นลำดับเรขาคณิตครับชึบ เดี๋ยวน้องโน้ตให้พี่แม็กหน่อยนะการที่มันจะเป็นลำดับเรขาคณิตได้แสดงว่ามันต้องมีอัตราส่วนร่วมคงที่เท่ากันเสมอ โอเคนะครับเนี่ย pattern ของมันเนี่ยเฮ้ย จะต้องมีการคูณอย่างคงที่เสมอ โอเคนะ เดี๋ยวน้องหาให้พี่แม็กหน่อยครับว่าอัตราส่วนร่วมในข้อเนี่ย มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ยังจำสูตรได้นะอัตราส่วนร่วมหาได้จากเอาใครหารใครเอาพจน์ขวาตั้งส่วนด้วยพจน์ ซ้าย ถูกไหมอ่ะเดี๋ยวเราเริ่มเทียบจากคู่นี้ก่อนก็ได้นะครับเนี่ยเวลาเทียบต้องเทียบคู่ที่มันติดกันนะถ้าน้องเทียบคู่นี้ครับพจน์ขวาก็คือ t บวกหนึ่งใช่ไหมส่วนด้วยพจน์ซ้ายก็คือสี่นะครับ นี่จะได้เป็น t บวกหนึ่งส่วนด้วยสี่ แล้วถ้าเกิดพี่แม็กอยากหาอัตราส่วนร่วมจากคู่นี้ล่ะก็หาได้ถูกไหมเนี่ยจับพจน์ขวาตั้งส่วนด้วยพจน์ซ้ายเลยพจน์ขวาก็คือ สาม t ลบสอง ส่วนด้วยพจน์ซ้ายก็คือ t บวกหนึ่ง โอเคนะครับ แล้วน้องก็แก้สมการนี้หาค่า t ออกมาจบแล้วครับข้อนี้ มาเดี๋ยวเรามาคูณไขว้เลยครับพี่แม็กขอเอา t บวกหนึ่ง ย้ายขึ้นไปคูณฝั่งซ้ายเนาะแล้วก็ย้ายสี่ขึ้นไปคูณฝั่งขวานะครับ เนี่ย t บวกหนึ่งคูณกับ t บวกหนึ่งก็จะได้เป็น t บวกหนึ่งยกกำลังสองเนาะ มีค่าเท่ากับฝั่งขวามือครับก็คือเอาสี่ไปคูณกับ สาม t ลบสอง โอเค เขียนต่อด้านขวานะชึบ t บวกหนึ่งยกกำลังสองคือเท่าไหร่น้องก็มองเป็นหน้าบวกหลังยกกำลังสองโอเคไหมเนี่ยก็จะได้เป็นหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองเนาะมีค่าเท่ากับฝั่งขวามือครับย้ายเสียเนี่ยคูณกระจายเข้าไปเลย ก็จะได้เป็น สิบสอง t ลบแปดนะครับ พี่แม็กจะย้ายข้างอันนี้มาฝั่งซ้ายให้หมด ก็จะได้เป็น t กำลังสองลบ สิบ t แล้วก็บวกเก้านะครับโอเคแล้วน้องก็แยกตัวประกอบสองวงเล็บเลยครับ t กำลังสองก็ต้องแยกได้เป็น t กับ t ใช่ไหมเนี่ย t กำลังสองก็แยกได้เป็น t กับ t ให้น้องหามาครับว่าเฮ้ยอะไรเอ่ยคูณกันได้เก้ารวมกันได้ลบสิบครับ เก่งมากก็คือลบหนึ่งกับลบเก้า ใช่ไหมเออคูณกันได้เก้ารวมกันได้ลบสิบเนาะเออ เป็นลบหนึ่งกับลบเก้าถ้าใครตามไม่ทันน้องก็มองทีว่าเนี่ยมันเป็น x ก็ได้ครับ เหมือนน้องแก้สมการกำลังสอง โอเคไหมอืม มอง t เป็น x ก็ได้ ดังนั้นครับคำตอบของเราจะได้ว่า t คือหนึ่งกับเก้าเรียบร้อยแล้วเขาถามอะไร เขาถามผลบวกของจำนวนจริง t เล็กทั้งหมดที่เป็นไปได้นะครับก็คือจับหนึ่งบวกเก้าเลยได้เป็นสิบเรียบร้อยครับ ยากไหมคณิตหนึ่ง A level ไม่ยากเลยโอเคนะครับอ่ะให้เวลาจดก่อนนะ เป็นไงข้อนี้ตามพี่แม็กทันป่ะตามทันนะอืมเนี่ยถ้าเกิดว่าเรา เข้าใจความหมายของลำดับเรขาคณิตมันก็ไม่ยากเลยคณิตศาสตร์โอเคนะ เป็นไงบ้างวันนี้กับเรื่องลำดับเรขาคณิต ตามพี่แม็กทันอยู่ป่ะ พอทันอยู่นะอ่ะขอสรุปนิดนึงนะครับ การที่มันจะเป็นลำดับเรขาคณิตได้มันต้องมีอัตราส่วนร่วมคงที่ใช่ป่ะสมมุติอันนี้เป็นเลข สิบแล้วกันอันนี้เป็นเลขยี่สิบอันนี้ก็ต้องเป็นเลขสี่สิบเพราะว่าอะไรเนี่ยถ้าเกิดว่าสิบไปยี่สิบมันคือการคูณสองใช่ไหมอันนี้ก็ต้องคูณสองด้วยเนี่ยอัตราส่วนร่วมเนี่ยเฮ้ยมันต้องเท่าเดิมตลอดโอเคนะครับแต่อย่างข้อเนี่ยอัตราส่วนร่วมเนี่ยน้องไม่รู้ไง ใช่ไหมน้องก็ลองหาจากคู่นี้ก่อนอะ จากคู่นี้อัตราส่วนร่วมคือ จับพจน์ขวาส่วนพจน์ซ้ายได้อันนี้ถูกไหมครับ แล้วถ้าเกิดดูคู่นี้บ้างอัตราส่วนร่วมคือก้อนนี้และอย่างที่บอกไปอัตราส่วนร่วมเนี่ย มันต้องมีค่าเท่ากันไงไม่ว่าน้องจะเทียบคู่ไหนก็ตามใช่ไหมแล้วก็เลยจับมันมาเท่ากันได้ โอเคนะครับเนี่ยคอนเซปต์มีแค่นี้เลย มีน้องถามว่าระหว่างลำดับเรขาคณิตกับลำดับเลขคณิตพี่แม็กว่าอันไหนยากกว่ากันถ้าถามพี่นะเรขาคณิตยากกว่าครับเลขมันจะเยอะกว่า โอเคไหมวันนี้เราก็เลยสอนของยากเลยนะครับ แต่ตามพี่แม็กทันอยู่นะเก่งมากนะครับ ก่อนจะจากกันนะครับ พี่แม็กขอขายของนิดนึงได้ไหมอืมเผื่อใครกำลังมองหาคอร์สคณิตหนึ่งอยู่นะครับ ตอนนี้เนี่ยพี่แม็กก็เปิดคอร์ส Take Over คณิตหนึ่งรุ่น หกเก้า แล้วนะครับ คอร์สคณิตของพี่แม็กเนี่ยก็จะสอนคณิตม.ปลายเนี่ยครบทุกบทเลยนะครับ แล้วก็จะมีแบบฝึกหัดแล้วก็ข้อสอบให้น้องลุยเนี่ยมากกว่า สี่พัน ข้อนะครับ ไม่มีพื้นฐานพี่การันตีเลยครับ เรียนได้แน่นอนโอเคไหมพี่แม็กสอนตั้งแต่ basic เลยนะครับ แล้วก็สมัครคอร์สนี้คอร์สเดียวเนี่ยจบเลยนะ ใช้สอบได้ทั้งคณิตหนึ่งแล้วก็คณิตสองไม่แยกคอร์สย่อยนะครับ แล้วก็จะตะลุยโจทย์หลายสนามมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็น PAT หนึ่ง O-NET คณิต A-Level โจทย์สสวทนะครับ น้องที่สมัครคอร์สนี้เนี่ยก็จะได้แถมคอร์สตะลุยโจทย์แยกบทให้ด้วย โอเคนะครับ เราจะเรียนกัน สองร้อยแปดสิบห้า ชั่วโมงนะ อยู่ที่ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ก็สอนโดยพี่แม็กเองนะครับ แต่แอบกระซิบนิดนึง ที่จริงพี่แม็กอะมีเป็นแพ็คคู่กับ mock test คณิตหนึ่งด้วยนะ อืม ถ้าเกิดว่าน้องอยากจะได้คอร์สที่มี mock ด้วยเนี่ย ก็บวกเพิ่ม ห้าร้อย เป็น สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ โอเคนะครับ ก็ขอฝากคอร์สพี่แม็กไว้ในอ้อมอกอ้อมใจน้องๆหน่อย โอเคนะครับ อืม ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็มาเรียนกันได้นะ โอเค ดังนั้นวันนี้เนี่ยพี่แม็กก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน และคลิปหน้าอยากให้พี่แม็กติวเรื่องไหนเม้นต์มาเลยครับ บทไหนที่น้องสนใจเยอะพี่แม็กจัดให้แน่นอน โอเคนะ ดังนั้นไปก่อนนะวันนี้ สู้ๆนะ สวัสดีครับ